พี่ต้นมีวิธีทำให้ผู้ติดตามเยอะไหมครับ
Wow.
ความจริงนะการที่คนจะมาติดตามเราเนี่ยเราต้องมีผลงาน คนที่จะมาดูเราเนี่ยบางคนก็ชอบตลก บางคนก็ชอบมาดูแบบอะไรที่มันสนุกสนุกใช่ไหมบางคนก็มาดูเพราะได้ความรู้นะครับเขาถึงอยากติดตาม เพราะฉะนั้นเราต้อง มีอะไรบางอย่างในคลิปวิดีโอของเราที่เราสร้างเนี่ยถ้าไม่ให้เสียงหัวเราะเราก็ให้ความรู้ไปก็ได้นะครับ สิ่งไหนที่เรารู้เราสามารถนำมาแชร์ต่อในในคลิปของเราได้ คือความจริงแล้วเนี่ยช่องวินต้น TikTok อ่ะไม่ได้ค่อยให้ความรู้อะไรเยอะ คนมาดูแล้วมันรู้สึกสบายใจมันสนุกอ่ะดูแล้วมันได้ขำบางทีดูมันได้ขำเขาก็อยากติดตามแล้วอ่ะเขาอยากดูและที่สำคัญคือผมประกาศเป้าหมายด้วยการประกาศเป้าหมายนี่ยิ่งทำให้คนอยากติดตามดูว่าไอ้วินต้น TikTok นี่จะทำได้อย่างที่มันพูดหรือเปล่าวะคนก็รอติดตามอยู่นะ สิ่งนี้ทำให้คนอยากติดตามนะครับถ้าคุณมีเป้าหมาย แล้วคุณกล้าประกาศนะ แต่ผมแนะนำอย่าประกาศเป้าหมายดีกว่าถ้าเกิดเราประกาศไปเนี่ยมันจะมีคนที่ คอยที่จะ ใช้คำพูดเนี่ย เพื่อที่จะดับฝันเราเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรายังยังไม่แข็งพออย่าเพิ่งประกาศดีกว่าเก็บไว้คนเดียวแล้วก็ทำมัน